สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปูจะอ่านดวงให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ให้ไปเป็นแนวทางหรือว่า guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรปูก็จะ ให้ไพ่นะคะ ช่วยแนะนำวิธีแก้ไขปัญหานะคะ ก่อนอื่นนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามให้นะคะ กด ไลค์กดแชร์ให้นะคะ กด subscribe ให้นะคะโอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมของชาวราศีกุมภ์นะคะ คุณมักจะมี choice ให้เลือกนะคะ choice เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการงานของคนก็ได้นะคะ choice อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการทำงานมากกว่านะคะ คุณมี อาจจะมี การทำงานหลายทางนะคะ แต่ว่าบางทีคุณก็มองมองเฉยๆนะคะ แต่ยังไม่ลงมือทำนะคะ เตรียมที่จะทำแต่ก็ไม่ทำนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ สำหรับตัวคุณนะคะ คุณกำลังมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับบ้านนะคะ หรือว่ากำลังอยากจะได้บ้านนะคะ สักอย่างหนึ่งนะคะ จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนี่แหละ อาจจะอยากได้บ้านใหม่ หรือว่าอาจจะอยากซื้อบ้านใหม่อะไรก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ครอบครัวนะคะ หรือคนรักนะคะ อาจจะมีการง้อกันงอนกันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณอยากจะได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่คุณก็มีอยู่แล้วนะ แต่คุณก็ยังอยากจะได้มันอีกนะคะ อาจจะเป็นบ้านก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือมันขึ้นมาประมาณนี้นะคะ มันเป็นทรัพย์สินบางอย่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับบ้านมากกว่านะคะ คุณอาจอยากจะได้อาจจะอยากได้บ้านนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการวางแผนนะคะ คิดอย่างเดียวนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ อาจจะมีความฝันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เขาบอกว่าคุณคุณจะต้องปล่อยอดีตให้มันผ่านไปนะคะ เพราะอนาคตที่มันกำลัง อนาคตที่ดีเนี่ยกำลังจะมาถึงนะคะ ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาหลายทางนะคะ หลายด้านอาจจะเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของคุณนะคะ คุณก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะฟังอยู่เงียบๆนะคะ บางทีก็ไม่อยากจะฟังนะคะ ประมาณนั้นนะคะ มันเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะ คุณกำลังมีชีวิตใหม่นะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ จะเป็นชีวิตที่ที่ ที่มันผ่านไปแล้ว แต่มันอาจจะเกิดขึ้นใหม่นะคะ จะเป็น ชีวิตครอบครัวที่ที่มันมี มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตครอบครัวของคุณนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยมันสวยงามนะคะ ถ้าคุณคิดบวกนะคะ ยิ่งคุณคิดบวกเนี่ย ชีวิตคุณก็จะยิ่งดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะกินดีอยู่ดีนะคะ กินเก่งนะคะ ใช้ ในเรื่องของการกินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเก่งนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ออกนะคะ ปูขอดูหน่อยนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงิน เพราะว่า คุณกำลังมองหาทรัพย์สินอยู่ด้วยซ้ำนะคะ การเงินนะคะมักจะ เป็นเงินนิ่งๆนะคะ เงินเงินที่แบบเงินเย็นนะคะ เงินนิ่งนะคะ คุณไม่ได้กำลังมองหาเงินเพิ่มเติมนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คือคุณกำลังเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะ ก็ไม่แน่ใจมันเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณสามารถที่จะทำเงินหรือทำงานได้หลายทางนะคะ แต่ว่าเอ่อคุณก็บางทีคุณก็เลือกที่จะนิ่งๆนะคะ เพราะว่าคุณก็ยังมีเงินเงินเงินสำรองอยู่นะคะ เงินเย็นอยู่นะคะ ประมาณนั้นนะ คุณกำลังเคลียร์ความคิด บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าเรื่องอะไรนะคะ คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะ ปูจะเป็นคนที่ พูดเร็วนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ฟังไม่ทันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าติดนิสัยเป็นคนชอบพูดเร็วนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย